นียวต่อ
เลือดยังเยอะอยู่
แล้วสูบใส่หน้าหนึ่งทีโดนไปสองพันแปดเฟสเพย์ฮะแล้วก็ยังมีเลือดอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับแวนการ์ดที่เดินตามมาด้วย
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับกับกอสเลเยอร์ตรงนี้ฝั่งนู้นบีบอลยังไม่เกิดฝั่งนู้นบีบอลยังไม่เกิดทางด้านคาเฟ่ตามเข้ามาจับตรงนี้แต่ว่าจับใครไม่ได้ดึงขึงรอแต่ว่ายังไม่เข้ายิงใส่ทางด้านตัวกอฟพีพีไปก่อนครับปล่อยทางด้านตัวกอสเลเยอร์เข้าไปตีป้อมตรงนี้แต่ตามเข้าไปเป็นตรงนี้เขาไม่ได้กับทางด้านคาเฟ่แล้วปิดมาทางด้านตัวไฟเฟ่เจ็บมากๆเจ็บมากๆเจ็บมากๆแล้วโดนบาดตรงนี้หายไปกอฟพีพีกำลังจะตายด้วยแล้วไปตรงนี้แก้ไปได้ไม่รู้กี่ศพแล้วฮะ
เฮ้ย แล้วยังไม่จบง่ายๆตรงนี้ผัดมือกันไปแล้วมีคนที่เกิดมาคือทางฝั่งของบีบอสพยายามรูดใส่ทางฝั่งของเดอะเวิร์แต่ว่ายังจบไม่ได้บุรีรัมย์ยังเหลือไอ้ครบอยู่ก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านบุรีรัมย์บุรีรัมย์ตีบ้านตรงนี้ตรงสุดท้ายแล้วยังไม่จบ
ก็จะตีบ้านแล้วก็จะตีบ้านแล้ว แล้วเกมที่เจ็ด เป็นของภาษาสายฟ้าหรือเปล่าควยหนึ่งทียังไม่จบ
ไม่จบเกมนี้
โอ้โห
สี่ร้อยกว่าไม่จบอะเกมนี้เรามีโอกาสจบเลยอะบีซีสปอร์ตเอ็กให้ได้กัดไม่ได้อะดูตำแหน่งดีๆฮะ
ไปตีก๊อตหรอหรือว่าธนาบีสปอร์ตที่ไฮด้าตัวนี้คีปกำลังจะเข้าเลยครับพี่บอลกำลังจะเข้าไปปิดบัญชีเคเดเจ็บมากๆครับ
อุ้ย เจ็บเหมือนกันนะต้องทาเซิร์กหลบไปฮะลูวิชั่นตรงนี้แล้วบีบอสตัวยิงไปสองที่เฟเพเช่นเดียวกันแล้วก็ตรงนี้เกือบตายโดนมาข้างหลังรวบตึงมาโดนบินฟรีแต่ว่าโดนเกี่ยวไปสองอาคาเป้ช็อตนี้แบบเดือดเดือดถึงกลับมาได้แต่เช่นเดียวกันนะ
เอาอีก แต่คีปครับ
คีบเข้าบ้านคีบเข้าบ้าน
คีปตีบ้านแล้วตรงนี้คนที่จะไปเคลียร์คือใครในขณะเดียวกันตรงนี้ลิตเติ้ลบอยเก็บได้หมดเลยเป็นทางด้านเกสเตอร์ที่เสียไป
แล้ว คีบ
กลางทางด้านในเคบอลก็พีพีไม่สนใจตีบ้านตีบ้าน
ตีบ้านตีบ้าน
ตีบ้านครับตีบ้าน
ยังไม่จบยังไม่จบอะแล้วต้องมีเลือดหนึ่งที่สุดท้ายมีสปอร์ตเอ็กซ์ไฮด้าเข้ารอบต่อไปอะ
โอ้โห ไปสู่รอบต่อไปครับบีสปอร์ตเอ็กไฮด้าครับคู่ควรจริงๆพรุ่งนี้รอบชิงสายล่างห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
โอ้โหใช้คำว่าโคตรมัน มันจัด
ถ้าเกิด ตีไม่แตกตรงนี้จริงๆบุรีรัมย์มีโอกาสกลับมาได้ด้วยซ้ำครับเพราะว่าสังหารไปขนาดนั้นทั้งเคสเตอร์แล้วก็ลิตเติ้ลบอยแต่ว่าสุดท้ายเวฟคือที่สุดป้อมคือที่สุดบ้านคือที่สุดนะ
โอ้
พบกับงานออฟไลน์เกม อาร์ โอ วี สุดยิ่งใหญ่ อาร์ โอ วี Pro League สองพันยี่สิบสาม Winter รอบชิงชนะเลิศ มันใหญ่สะใจกว่าเดิม รองรับผู้ชมมากกว่า หกพัน คน โอ้โห วันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา ฮเก้าสิบแปด ประตูเปิดเวลา สิบโมงตรง พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมงาน หนึ่งพันหกร้อย คนแรกของแต่ละวัน รับฟรีเสื้อ อาร์ โอ วี ลายพี่เคนและน้องทีลิ และโค้ด skin ถาวรโอ้ยอย่าลืมไปเข้าร่วมงานกันเยอะๆนะ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena อาร์ โอ วี Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย